สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำระบบ รดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะครับ โดยที่ทั้งประหยัดแรง ประหยัดเวลาประหยัดคนนะครับ นี่นะฮะเราก็ทำแบบนี้หลาย ๆ จุดนะครับ ครับฝั่งนี้ก็คือฝั่งน้ำเข้านะครับ ฝั่งนี้คือน้ำเข้าตัวนี้จะเป็นวาล์วสวิตช์ ตัวนี้เนี่ยจะต่อกับ timer นะครับ ตัวนี้จะต่อกับ timer นะครับ เพื่อที่จะทำให้ น้ำปิดเปิดอัตโนมัตินะครับ ต่อไป อันนี้กรองนะครับ เราจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือ มันเป็น ระบบน้ำโอโซนนะครับ เราใช้กรองนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันเสียบ่อย ผมก็เลย เอาไส้กรองออกให้หมดนะครับ ให้เป็น ข้างในเนี่ยเป็นน้ำเปล่าๆไม่ได้กรองอะไรนะครับ ก็ต่อตรงไปเลย นี่นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยที่ผมต่อตรงไปเนี่ยมันจะเป็นปั๊มนะครับ เป็นปั๊มแรงดันทำให้น้ำมีแรงดันสูงนะครับ แต่เนื่องจากมันเสียบ่อยมากๆนะครับ และมีต้นทุนที่สูงนะครับในการใช้ ก็คือมันมีข้อเสียคือเปลืองไฟแล้วก็มันเสียบ่อยมากๆนะครับ จากประสบการณ์ที่ใช้มา ก็เลยเปลี่ยนหัว รดน้ำต้นไม้นะครับ เป็นรดน้ำต้นไม้แทนนะครับ จากหัวโอโซน นี่นะฮะ ต่อไปนะครับก็มาดูตรงที่ timer นะครับที่เราจะให้มันตั้งเวลาอัตโนมัตินะครับ จะเห็นว่าเราสามารถเอาสีขาวกับสีแดงเนี่ย เข้าไปเสียบไว้นะครับ ให้มัน off มัน on เวลาไหนนะครับ ก็ตั้งตามนั้นนะ ด้านล่างก็จะเป็น load นะครับ ไฟบ้านนะครับ แล้วก็ load ก็คือสวิตช์ไฟวาล์วนะครับ ที่เราดูตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ที่ผมชี้ให้ดู ก็เอามาต่อใส่ load นะครับ เพื่อให้เขาทำงานอัตโนมัตินะครับ จากนั้นผมก็ได้ทำการ on ให้ทุกคนดูนะครับ นี่ ถ้าต้องการใช้ด่วนเลยก็กด on นะครับ ครับก็นี่นะฮะระบบน้ำอัตโนมัตินะครับ ก็ เห็นว่า เมื่อเรา on timer นะครับ นี่นะฮะ ก็จะ ออก มาเลยนะครับ เป็นจุดเป็นจุดนะครับผม นี่นะฮะ หัวนะครับ นี่นะฮะเราก็จะมีหัว เดี๋ยวเรามาดู สายนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสายไมโคร เส้นเล็กนะครับผม นะฮะ เราก็จะมีข้อต่อ หัวไมโครนะครับผม แล้วก็ระบบท่อนะครับ ข้อต่อหรือว่าใครจะใช้ท่อ PE ก็ได้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ ระบบน้ำรดน้ำอัตโนมัตินะครับ เป็นตามเวลาที่เรากำหนดนะครับผม โดยที่เราไม่ต้องมาดูแลบ่อยๆนะครับ